สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับตู่นะคะ วันนี้ตู่จะมาแนะนำนะคะนิสสัน Navara อีกรุ่นหนึ่งคือรุ่น King Cab SL นะคะ กับโปรโมชั่นดาว สามหมื่นเก้าพัน เดี๋ยวเราไปชมกันว่า สามหมื่นเก้าพัน ได้อะไรบ้างนะคะ ค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นแบบสีดำเงานะคะ พร้อมกับโลโก้สีแดงรุ่นเดียวกับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ เลยนะคะ และลูกค้ายังจะได้รับสเกิร์ตแบบเท่ๆ แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นแม็กของ Denso ให้นะคะ ขนาดยางอยู่ที่ สองห้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบแปด เป็นแม็กสิบแปด สวยๆกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วต่อมานะคะก็จะเป็นกระจกมองข้าง กระจกมองข้างเปลี่ยนให้เป็นสีดำเงานะคะ เพิ่มความโดดเด่นนะคะ ให้ลูกค้า แล้วก็เป็นที่ครอบของเสาอากาศตรงนี้สามารถเลือกสีได้ และลูกค้ายังจะได้รับสเกิร์ตเท่ๆแบบนี้รอบคันเลยนะคะ ของเป็นของ Nos One ค่ะ ส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะมีสเกิร์ตด้านหลังให้ด้วยนะคะ พร้อมกับโลโก้แบบเดียวกับ Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะคะ ค่ะต่อมาก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์หลัง สปอยเลอร์หลังเราจะเปลี่ยนให้สปอยเลอร์บนหลังคานะคะ เราจะเปลี่ยนให้เป็นสีดำเงานะคะ เพิ่มความโดดเด่น แล้วก็จะมีครีบฉลามให้ด้วยนะคะ หรูหราพรีเมียมมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ เราจะติดเป็น Kevlar นะคะทำให้รถดูพรีเมียมดูดีด้วยอีกค่ะ ค่ะสำหรับโปร สามหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าจะได้ชุดแต่งของแถมตามที่เห็นเลยนะคะ ตรงนี้ไม่มีเก็บเพิ่มนะคะผ่อนเพียงเดือนละ แปดพันหกร้อยสี่สิบสอง บาทเท่านั้นนะคะ โปรนี้เป็นโปรลดล้างสต็อกค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ รีบติดต่อมาหาตู่ได้ทันทีเลยนะคะ